อ่า พอเรา พิมพ์ tsc เว้นวรรค app dot js app dot ts เสร็จแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมี ไฟล์โผล่เข้ามาเพิ่ม แล้วเราก็จะไปลองรันมันกันดูเลยนะครับ วิธีการรันก็คือพิมพ์คำสั่ง node เว้นวรรค app dot js นะครับ วิธีการรันคือพิมพ์ node app dot js ก็จะพิมพ์คำว่า hello world ออกมานะครับ ทีนี้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันไอ node ตัวเนี้ย คือตัว คำสั่งนะครับ หรือว่าตัวโปรแกรม ที่ช่วยในการ execute หรือว่า run ไฟล์ JavaScript นั่นเองนะครับ node ทำให้มันรันสามารถ สั่ง console dot log ขึ้นมาได้ เรามาดูความแตกต่างกันครับ แอป ดอท ที เอส กับ แอป ดอท เจ เอส เห็นไหมครับ แตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดเราพิมพ์ node app dot ts ปุ๊บ ก็จะ error นะครับ error ไม่สามารถรันได้ เพราะว่า Node ไม่เข้าใจ TypeScript นั่นเอง